ครับ สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง ที่รักและเคารพทุกท่านนะครับ พี่น้องชาว YouTube และพี่น้องเกษตรกร ทุกคนทุกท่านเลยนะครับ สำหรับวันนี้พบกับช่องเขยอุดรคนชัยภูมิอีกครั้งนะครับ วันนี้เรามาพบกันในวันที่ 7 ธันวาคม พ.ศ. 2565 นะครับ สำหรับวันนี้ก็จะพาพ่อแม่พี่น้องนะครับ มาดู มันสำปะหลังแปลงนี้นะครับ ที่เราเคยลงมาหลายรอบแล้วนะครับ แปลงนี้ก็คือว่าฉีดฮอร์โมนมาแล้ว2ครั้งนะครับ ตอนนี้อายุมันก็ประมาณ2เดือนกับอีก2อาทิตย์ กว่าๆนะครับ ก็พ่อแม่ก็น้องก็ได้ดูแล้วครับความแตกต่างนะครับ หลังจากฉีดครั้งที่2ก็ดินแตก หัวมันก็เริ่มมีเยอะขึ้นแล้วครับ ขยายรากขยายมันหัวก็เริ่ม มีเยอะแล้ว คูมันทุกคูนี่แตกจะหลดกันทั้งหมดเลยนะครับ อันนี้ก็คือฉีดมาแล้ว2ครั้งนะครับ มาอัปเดตความแตกต่างให้พ่อแม่พี่น้องดู แล้วก็วันนี้ก็จะมาฉีดฮอร์โมนด้วยนะครับ พอดี เมื่อ 2-3 วันที่แล้วเนี่ยฝนมันตกหนักครับ น้ำนี่ ไหลเอ่อทางเลยนะครับ เจิ่งนองเลยนะครับ พอก็ได้ หุ้นกับท่านเทวดาไว้ <laughs> ท่านเทวดาปีนี้ก็อำนวยฟ้าฝนลงมาได้อย่างดีเลยนะครับ เหมาะแก่การเจริญเติบโตของมันสำปะหลังกันไปเลยนะครับ ปีนี้นะครับ โอ้ก็ถือว่าโชคดีนะครับ ปกตินี่แล้งมานี่ฝนก็ไม่ค่อยมีนะครับ มันก็จะสลัดใบเหลือแต่ยอดเลยนะครับ แต่ดีนะครับ ปีนี้นะครับ ฝนดี พูดเป็นภาษาอีสานบ้านเฮาก็ ฝนดีหลากหลายนะครับเนาะ เฮ็ดให้มันเฮาเจริญเติบโตได้ต่อเนื่องนะครับ มันก็นี่แหละครับ จะทำให้ เรามีผลพลอยได้ไปด้วยพอฝนมาเนี่ย มันก็จะมีปุ๋ยมากับฟ้ากับฝนด้วยนะครับ บางท่านพ่อแม่พี่น้องก็ยังไม่รู้นะครับว่าคือฝนอะไร ไอ้ปุ๋ยอะไรที่มากับฝน ก็ปุ๋ยธาตุปุ๋ยของไนโตรเจนนะครับ มันจะมีมากับ ฟ้ากับฝนเองนะครับ พอมันตกลงมาเนี่ยพืชพันธุ์ธัญญาหารของเรานี่ จะเขียวขึ้นต่างตาต่างหูต่างตาเลยนะครับ ผิดหูผิดตาเลยนะ ถ้าได้เจอฝนเนี่ย วันนี้เราก็จะมาฉีดฮอร์โมนนะครับ ครั้งที่3นะครับ วันนี้ก็คือย้ำเลยนะครับ ว่าเป็นครั้งที่3นะครับ ก็ดูอาการนะเห็นไหมพ่อแม่พี่น้องมันเรานี่สูงขึ้นเยอะเลยนะครับ ตั้งแต่เริ่มแรกใครที่กดติดตามผมมานะครับก็พอจะรู้นะครับ เริ่มแรกมันเราไม่เป็นยังไงยังไงครับ อัปเดตมาทีละขั้นตอนขั้นตอนนะครับ นี่ก็คือฮอร์โมนของเรานะครับ ก็จะมีน้ำยา ไอ้ น้ำส้มควันไฟนะครับ ฮอร์โมนพี่บิ๊กแล้วก็ปุ๋ยเกล็ดทุ่งเศรษฐีครับอาหารเสริม ธาตุอาหารเสริมธาตุอาหารรองให้กับมันสำปะหลังนะครับ ก็ได้คุยกันไปแล้วนะครับว่าถ้ามันขาดสารอาหารอะไรเนี่ย มันอาการของมันจะเป็นยังไง จะใบเหลืองใบร่วงใบหล่นนะครับถ้ามันนี่ ไม่ได้สารอาหารครบถ้วนนะครับ เขาก็จะมาฉีด สารอาหารให้มันนะครับ ถ้ามันได้รับสารอาหารครบถ้วนเนี่ยครับ เขาก็จะเจริญการเจริญเติบโตของเขาก็ จะสมบูรณ์แบบเลยนะครับ ไม่มีใบเหลืองใบร่วงใบหล่น ใบหยิกใบงอหรือว่า อะไรต่างๆอาการต่างๆอื่นๆก็จะไม่มีให้เห็นนะครับ เนี่ยครับมันเราก็เจริญเติบโตดีแตกหัวแตกรากได้ดี ขยายรากขยายหัวนี่จะหลดกันเป็นทั้งหมดทั้งแปลงเลยนะครับ ขนาด2 เดือนกว่าแล้ววันนี้ก็เป็นฮอร์โมน ก็อาจจะเป็นอีก ครั้งสุดท้ายหรือว่าจะฉีดอีกครั้งหนึ่งเลยครับ ครั้งหน้าก็อาจจะเปลี่ยน เป็น สูตรลงหัวมาเพิ่มอีกนะครับว่ามันอายุได้2 เดือน3 เดือนแล้วก็ ฮอร์โมนตัวนี้ก็อาจจะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วที่เราจะมาฉีดนะครับ ครั้งหน้าเราอาจจะมีฮอร์โมนตัวใหม่นะครับ สำหรับท่านเกษตรกรที่มือใหม่นะครับควรติดตามไว้นะครับ เดี๋ยวครั้งหน้าถ้าเกิดว่าครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายของฮอร์โมนตัวนี้นี่ก็คือ ขอย้ำว่าเป็นฮอร์โมนตัวแรกนะครับตัวนี้ ฮอร์โมนตัว เริ่มต้นนะครับ ที่ว่าฉีดได้ตั้งแต่ ระยะมันงอกจนถึงมัน3 เดือนนะครับ พออาจจะฉีดอีกครั้งนี้หรือว่าอาจจะฉีดอีกครั้งหน้าอีกครั้งหนึ่ง แล้วเราก็จะเปลี่ยนเป็นสูตร ลงหัวเลยนะครับขยายหัวขยาย แตกหัวระเบิดหัวเลยนะครับต่อไปนะครับ ก็คอยติดตามนะครับท่านเกษตรกรมือใหม่ก็ ควรดูนะครับถ้าเกิดว่าครั้งหน้าผมมาฉีดอีก อาจจะเปลี่ยนปุ๋ยเปลี่ยนฮอร์โมน ก็ควรมาดูนะครับศึกษาไว้เพื่อเป็นแนวทาง สำหรับการไปปรับปรุงใช้ในพื้นที่ ไร่พื้นที่สวนของท่านนะครับ การปลูกมันให้ได้ผลดี ก็มีหลายรูปแบบหลายทิศทางนะครับก็คือ ขั้นตอนแรกๆขั้นตอนเริ่มต้นก็คือการดูแลรักษานี่นะครับ การบำรุงรักษา ถ้าเราบำรุงรักษาเอา หญ้ากำจัดหญ้ากำจัดวัชพืชได้หรือว่า ฉีดฮอร์โมนให้ปุ๋ยเขาได้ แบบพอเพียงแบบสม่ำเสมอผลผลิต ของท่านก็อาจจะได้ เพิ่มมากขึ้นเลยนะครับ ถ้า สมมติว่าท่านใดที่เคยทำมาแต่ไม่ได้ก็ลองดูนะครับว่าท่าน ได้ทำตามขั้นตอนหรือเปล่าหญ้าของท่านนะ ถ้าได้กำจัดหญ้า ได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ บางท่านหญ้าเยอะหญ้ารก ผลผลิตของมันก็อาจจะลดลงนะครับ มันไม่ได้ถึงว่าท่านจะฉีดฮอร์โมน แต่ การกำจัดหญ้ากำจัดวัชพืชของท่านกำจัดไม่ได้ มันก็ส่งผลให้ผลผลิตของท่านลดลงได้นะครับ อันนี้คือว่าพูดให้ เผื่อให้พ่อแม่พี่น้องได้เป็นแนวทางได้กลับไปคิดดูนะครับว่า สวนของท่านเป็นยังไง ทำตามสูตร แล้วมันได้ดีมากน้อยแค่ไหนนะครับ ก็ลองไปปรับปรุง ใช้กับ สวนของท่านนะครับ นี่ก็คือการบำรุงรักษา มันนะครับ นี่ก็ฉีดฮอร์โมนนะครับ สำหรับท่านเกษตรกรส่วนมากก็ เป็นท่านเกษตรกรมือใหม่ก็ อยากจะแนะนำท่านไว้นะครับสำหรับท่านที่เป็นเกษตรกรมือเก่า เกษตรกรที่เก่งช่ำชองมาแล้วผมก็ <coughs> ถ้ามีสิ่งใดผิดพลาดประการใดก็ ฝากติชมช่องได้เลยนะครับ เผื่อเราจะได้ไปปรับปรุง หรือว่ามีความคิด ดีๆ ความคิดใหม่ๆ ว่าท่านทำแบบหนึ่งแล้วได้ดีเหมือนกันก็สามารถแชร์ประสบการณ์ของท่าน หรือพูดคุยใต้คลิปได้นะครับ ก็ฝากไว้นะครับ ให้พ่อแม่พี่น้องได้ ดูได้รับชมนะครับ หรือว่าจะติชมช่องก็ได้นะครับ เพื่อเป็นแนวทาง ช่วยกันแชร์ประสบการณ์ที่เคยทำมานะครับ การทำเกษตรนี่คือว่า ไม่มีใครผิดใครถูกหรอกครับ อาจจะทำได้หลายช่องทาง หรือว่าท่านทำอีกแบบหนึ่งท่านได้ดีกว่าก็ สามารถแชร์ประสบการณ์ได้ครับ สำหรับวันนี้ก็ สิ่งที่ผมได้พูดมาทั้งหมดนะครับ ถ้ามีสิ่งใดผิดพลาดประการใดหรือพูดไม่ถูกไม่ควรใน ข้อใดก็กราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ฝากกด ไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องเขยอุดรคนชัยภูมิด้วยนะครับ สำหรับท่านที่ชื่นชอบคลิปนี้ ก็ฝากด้วยนะครับ เพื่อได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของเขยอุดรคนชัยภูมินะครับ สำหรับท่านพ่อแม่พี่น้องที่กดติดตามมาแล้ว หรือว่าท่านที่กำลังจะกดติดตามมาใหม่อยู่ในขณะนี้นะครับ ก็ขอให้อย่าเจ็บอย่าจน มีแต่รวยกับรวย ให้หมดหนี้หมดสินให้
เย้
ถูกหวยรวยเงินล้านกันทุกคนเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้เขยอุดรก็ ไม่มีอะไรมากมายนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้ก็คงจะมีประโยชน์ให้กับพ่อแม่พี่น้องนะครับ ก็ขอให้ท่านพ่อแม่พี่น้องจงมีแต่ความสุข ความสมบูรณ์ ความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปทุกๆท่านเลยนะครับ สำหรับวันนี้เขยอุดรก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ